เร็วๆ มาพี้เร็ว <laughs> วันเกิดไผวะ เร็ว Happy birthday, happy birthday อย่าเพิ่ง Happy birthday to you เอามาอีกรอบนึง เร็ว ร้องเป็นอยู่บ่
บ่เป็น
อ่ะ Happy birthday to you, happy birthday to you อย่าเพิ่ง
เป็นหยังคือ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you ให้น้องเป่านำ อ่ะ เร็ว เป่านำกัน เป่าเร็ว โอ้ย น้ำลายขนาดเลย <laughs> เค้กไผเนี่ย เลขหยังนี่ เลขหยัง เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เลขหยังนี่
เลข 8
เลข 8 สิได เลข 4 อย่าเพิ่ง ปาดก่อน วันเกิดไผ ของไผอันนี้
วันเกิดตอน
ไอดอล อ่านว่าหยัง
ที่วันเกิดของ
Happy D ไอดอลวะ
ไอสิมา